เรามาดูของฝากกันจ้ะทุกคน อันนี้ของฝากจากประเทศลาวนะคะ ของฝากจากแม่ค่ะทุกคน มาดูกันว่าอันนี้คืออะไรคะ ของกินบ้านๆเนาะ มาดูกันจ้า อืม ห่อมาอย่างดีเลย มีอะไรเนาะ เรามาดูกันจ้ะ อันนี้คืออะไร นี่ โอ้ แม่ฝากปลาแห้งมาให้ทุกคน เพราะว่าเพิ่นฝากมาหลายมื้อเลย นิ้งหากลับไปเอามื้อวานนี้เนาะ ฝากมากับอันพี่สาวเพิ่นมาแต่ลาวเนาะ นิ้งก็เพิ่งไปเอามา ดูกันอันนี้คืออะไร ว้าว อันนี้คืออะไร กบแห้ง <laughs> นี่ทุกคน กบกบกบอบอบของกินลาวๆเนาะของกินบ้านๆของเราเอง ของโปรด <laughs> ของฝากจากบ้านนอก นี่เลยเนาะ ความเป็นแม่ก็อยากให้ลูกกินเนาะ ถึงจะบ่หลายกะ อันนี้ก็ถือว่า มากมายมหาศาลสำหรับลูกเลยเนาะ ได้กินของฝากจากแม่ <laughs> ได้กบกับปลาแห้ง อันนี้ก็คือสิแม่นเนื้อ เนื้อเพิ่นตากเนาะ เนื้อแห้ง นี่ เราก็จะมาทอดกินนะคะทุกคน